นะ โอเค ต่อมาชาวราศีพฤษภนะคะ ก็เดือนนี้เดือนหน้าเลยเนาะก็พรุ่งนี้แล้วนะคะ ก็ต้อง Happy Birthday เนาะสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะก็จะเป็นในของท่านที่เกิดวันที่ 20 เมษายนนะคะ แล้วก็ 30 พฤษภาคมนะโอเค Happy Birthday ล่วงหน้านะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะโอเค เริ่มที่เรื่องการงานนะคะไพ่ประจำราศีตัวเองออกมาด้วยเนาะชาวราศีพฤษภนะคะโอเคไม่ใช่ไพ่ประจำราศีสิเป็นไพ่ประจำธาตุนะคะเป็นชาวธาตุดินเนาะพฤษภจะเป็นชาวธาตุดินนะคะไพ่ราชาถือเหรียญก็จะเป็นธาตุดินเหมือนกันโอเคช่วงนี้เนี่ยชาวราศีพฤษภเรื่องการงานหมุนเงินหมุนงานหมุนทุกอย่างนะคะไพ่บอกว่า เราอะดูบุคลิกภายนอกเราดูนิ่งเราดูเป็นคนแบบโอ้ไม่เป็นไรอะไรก็ได้จัดการได้แต่ในความเป็นจริงในหัวเราเนี่ยคิดเรื่องงานตลอดเวลานะคะคิดทุกอย่างคิดตลอดคิดว่าแบบฉันจะเอายังไงดีฉันจะทำยังไงดีนะไพ่บอกว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องคิดเนาะเราต้องแบ่งเวลาให้เป็นก่อนนะคะตอนนี้ชาวราศีพฤษภเรามาระวังในเรื่องการแบ่งเวลานิดนึงนะคะถ้าแบ่งเวลาไม่ถูกเนาะไม่สำเร็จนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไพ่บอกว่ามันมีเกณฑ์สำเร็จแล้วค่ะแต่ว่าถ้าเราอยากให้มันตรงต่อเวลาเนาะงานสำเร็จตรงเวลางานเสร็จทันตามเวลาแบ่งเวลาให้เป็นก่อนนะตอนนี้อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องแผนงานว่าจะต้องยังไงคิดแค่ว่าเราจะบริหารจัดการเวลายังไงให้ทันก่อนเนาะก็ชาวราศีพฤษภเรื่องการงานจะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อมานะมาดูกันเนาะว่าการเงินของชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างนะคะการเงินจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณมากนะเดี๋ยวแม่หมอไล่อ่านเนาะตอนนี้ก็พฤษภแล้วนะคะต่อไปก็ อีก7เดือนเนาะก็จะครบแล้ว12ราศีนะคะฟังแล้วดูนานเนาะ7เดือนแต่จริงๆ7เดือนนิดเดียวเองนะแป๊บเดียวเองนะแล้วก็ถ้าเวลาเหลือทันนะคะแม่หมอจะสุ่มดูดวงให้ฟรี5คนเท่านั้นนะแต่ตอนนี้คือยังนะคะก็เนาะเรื่องอันนี้ขอแม่หมออ่านตาม12ราศีก่อนนะคะโอเคเรื่องการเงินนะคะการเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ยคือบอกได้เลยว่าการเงินในเดือนนี้เหมือนเราอะเอาเงินอะไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เงินที่เราเก็บมาเงินที่เราตั้งใจเนาะถ้าใครมีแผนจะทำศัลยกรรมหรือว่าแผนจะทำอะไรเกี่ยวกับการผ่าตัดใบหน้าหรือนู่นนี่นั่นเนาะช่วงนี้คือทำได้นะคะแต่ประเด็นคือว่าไพ่เนี่ยก็บอกอีกเช่นเดียวกันว่าถ้าใครไม่ได้มีแผนตรงแบบนั้นเงินที่เราเก็บมาค่ะเราอาจจะไปช่วยเหลือคนในครอบครัวเราหรืออาจจะทำเหมือนแบบเรื่องใหญ่เกินตัวไปนิดนึงเลยทำให้เกิดความเครียดนะคะไพ่ก็เลยบอกว่าเนี่ยชาวราศีพฤษภในเดือนของเดือนเกิดของตัวเองเนี่ยเรื่องการเงินดันไม่เป็นแบบที่คิดเนาะการเงินไม่ได้ดีเท่าที่คิดนะคะการเงินเนี่ยจะเป็นฟีลแบบเครียดแล้วก็เหมือนตึงเครียดนิดนึงแต่ว่าถ้าใครจะทำศัลยกรรมในเดือนหน้านี้ถือว่าดีนะคะประมาณนี้นะต่อไปดูความรักของชาวราศีพฤษภนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะอันนี้แม่หมอนับตามแบบสากลนะคะก็จะนับไม่เหมือนกับ ตามแบบไทยเนาะแต่อันนี้จะนับตั้งแต่วันที่20เมษายนถึง20พฤษภานะคะเราจะเรียกว่าราศีพฤษภนะคะโอเคใครที่คิดว่าเอ้ยเข้ามาไม่ทันค่ะแม่หมอหนูเกิดมังกรค่ะไปอ่านไปแล้วหรือยังอะไรเงี้ยแม่หมออ่านไปแล้วนะคะก็ไปกด Subscribe ใน YouTube ได้เนาะแล้วก็บางทีแม่หมออาจจะเปลี่ยนจากไลฟ์ใน TikTok ไปเป็นไลฟ์ใน YouTube แทนนะคะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเกิด ขัดข้องทางเทคนิคหรือยังไงไม่แน่ใจนะแม่หมอรู้สึกได้เลยว่าไลฟ์ TikTok อยู่ดีๆเครื่องโทรศัพท์ก็แบบว่าดับไปเลยเพราะว่าคนเข้ามาดูเยอะหรือยังไงไม่รู้นะก็อาจจะต้องมีเปลี่ยนไปเป็นแบบไลฟ์ใน YouTube อะไรประมาณนี้นะคะก็ไปกด Subscribe กันได้นะโอเคต่อมานะคะชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรักปีนี้เดือนหน้านี้นะคะไม่ใช่ปีนี้เนาะเดือนหน้าเนี้ยไม่ค่อย happy เลยอะ คือเรามองว่าคนรักอะ เหมือนเขากำลังมีคนอื่นอยู่หรือเปล่านะคือณตอนเนี้ยเรายังไม่แน่ใจเรายังไม่ชัวร์นะคะต้องบอกเลยว่าเรายังไม่ชัวร์คือความไม่ชัวร์ของเราอะมันก็ทำให้เราคิดต่างๆนานาได้แต่หน้าไพ่เนี่ยมันขึ้นเลยเห็นไหมว่าแบบ บางทีเขาอาจจะแอบทำอะไรลับหลังเรานะคะบางทีอาจจะไม่ได้เป็นการมีคนอื่น 100% แต่อาจจะเป็นการแบบ กระทำใจเขาเรียกว่ากระทำใจกระทำการที่มันไม่น่ารักอะคือเขาอาจจะคุยกับคนอื่นในเวลาเดียวกันที่คุยกับเราอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเฮ้ยชาวราศีพฤษภความรักในเดือนเกิดตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ happy นะทำใจไว้นิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะบางคนอาจจะ happy ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นการแบบว่าอ่านภาพรวมนะคะอ่านโดยรวมเนาะโอเคต่อมานะคะเป็นของคนโสดชาวราศีพฤษภเนาะว่าจะมีแฟนไหมแม่หมอหนูอยากสละโสดแล้วค่ะหนูอยากมีแฟนแล้วค่ะหนูจะมีไหมอ่ะหรือว่าหนูจะต้องยังไงดีเนาะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ขอบคุณสำหรับไลน์ด้วยนะคะโอเค คนโสดนี่คือ ดูดีนะต้องบอกว่าดูดีดูมีแววนะดูมีแววว่าจะมีแฟนหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวชาวราศีพฤษภที่โสดนะคะเอ๊ะเราจะมีแฟนหรือเปล่า สรุปนะคะคือไม่ได้มีแฟนนะแต่คือปาร์ตี้หนักมากนะแล้วก็แบบเจอคนใหม่มากเลยนะสำหรับคนที่โสดนะคะคือเดี๋ยวเจอเพื่อนเดี๋ยวเจอคนนั้นเดี๋ยวเจอคนนี้คือเจอสังคมใหม่นะคะเลยทำให้ตัวเราเองอ่ะก็อัพระดับในการเข้าสังคมเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ไพ่เนี่ยก็ยังบอกอีกนะคะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ทำความรู้จักคนแล้วก็สร้าง connection เพิ่มขึ้นเลยกลายเป็นว่าอ๋อไม่มีแฟนหรอกแต่ว่ามี connection เพิ่มถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะก็ทำอะไรก็จะได้สะดวกต่อไปในอนาคตเนาะชาวราศีพฤษภที่โสดอยู่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะก็ได้ connection